ชาวราศีสิงห์นะครับ เกณฑ์รายเดือนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะคะว่า จังหวะนะครับในช่วงเดือนพฤษภาเนี้ย ยังคงมีโอกาสจะได้รับแรงกดดันอยู่นะครับ ยังคงจะมีสภาวะความเครียดอยู่บ้างนะครับ เพราะเราต้องไปแก้ไข เพราะเราต้องไปเขาเรียกว่าอะไร เจอความกดดันไม่อยากทำก็ต้องทำ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบที่เราไม่ได้เต็มใจอยากให้มันเกิด แต่นะครับ อันนี้เป็นการดูดวงแบบคร่าวๆนะครับ รวมๆนะ ไม่ได้เห็นดวงของใครสักคนนะครับ ถ้าอยากรู้ดวงตัวเองแบบชัดๆ ลึกๆ แล้วเอาไปวางแผนชีวิตตัวเองได้จริงๆนะครับ ติดต่ออาจารย์ทางแชทนะครับ หรือทางเพจนะครับ ดูดวงอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับ ทุกคน ชาวราศีสิงห์นะครับ ต้องบอกเลยนะว่า จังหวะนะครับโอ้โหพฤหัสก็ขยับแล้วมาเช็คดวงแล้วยังครับ ดาวราหูก็ขยับแล้วมาเช็คดวงแล้วยังครับ <laughs> อาจารย์จะบอกอย่างนี้นะทุกคน ถ้าเรารู้ความจริงนะครับ หรือรู้ทุกอย่างแบบถูกต้องจากดวงของตัวเองนะครับ ชีวิตของเรานะครับ มันจะดีขึ้นได้ง่าย ๆ เพราะเราจะรู้จังหวะว่าอ๋อ มันเป็นอะไรจริง ๆ จะเกิดขึ้นกับเราจริง ๆนะครับ แล้วสามารถจะเอาไปวางแผนชีวิตตัวเองได้อย่างชัดเจนที่สุด ชาวราศีสิงห์นะครับ เป็นราศีทำไมที่ความมุ่งมั่นอยู่แล้ว แต่บางทีความมุ่งมั่นของเราเนี่ย บางทีทำไปทำไมครับ มันไม่มีคนเห็น หรือมีคนเห็นแต่เราเงียบทำไมก็อีก ไม่รับการสนับสนุนอีกจริงไหมฮะ ไม่มีใครเขาเรียกว่าอะไร เพราะฉะนั้นนะครับ ชาวราศีสิงห์ทั้งหลายนะครับ ต้องหลังจากนี้นะครับ ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พูดเรื่องงานหรือว่า present ตัวเองให้มากขึ้นนะครับ หรือนะครับ อะไรที่ในการทำงานต่างๆนะครับ ต้องมีการรายงานให้เร็วขึ้น อย่าให้แบบรู้ช้าหรือให้คนอื่นไปบอกก่อน หรือทำไมให้คนอื่นเขาฆ่าไปกิน นะชาวราศีสิงห์นะครับ ทุกอย่างนะครับจะดีขึ้นได้ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการวางแผน หรือเป็นเดือนแห่งความง่วนเลย อารมณ์แบบ มันมีความกดดันเข้ามาแล้วกำลังวางแผนสู่อนาคตอะไรใหม่ๆนะครับ แต่นะครับ ครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ หลังวันที่สิบห้าไปแล้วนะครับ หลายๆอย่างจะดีขึ้นนะครับ ตัวเองจะรู้สึกมีพลังหรือว่าจัดการสิ่งต่างๆได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ชาวราศีสิงห์ทั้งหลายต้องมีกำลังใจ นะครับ ทุกคนต้องมีกำลังใจนะจ๊ะ ห้ามท้อ ห้ามรู้สึกว่าโหอะไรอะไรก็เราทำไมอะไรอะไรก็เราแต่สุดท้ายแล้วทำไมเราถูกทิ้งไว้คนเดียว <laughs> ทำไมเราถูกโดดเดี่ยว ไม่ใช่นะทุกคนจะบอกงี้นะ คือต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องวางแผนสักนิดนึงใช้คำนี้ต้องวางแผนสักนิดนึงนะครับ แล้วมีโอกาสมาคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์จะบอกวิธีการแล้วก็ดูเขาเรียกว่าเห็นดวงตัวเองลึกๆชัดๆน่ะอาจารย์จะได้ชี้ถูกว่าเอ้ยดวงของเรานี่นะครับ ข้อข้อดีข้อเสียอะไรจุดเด่นจุดด้อยคืออะไร แล้วเกณฑ์แต่ละเดือนรอบอายุรอบนี้ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ จังหวะดาวใหญ่จริงๆแล้วมันส่งผลยังไงกับอายุรอบนี้บ้างอย่างนี้ครับ มันจะทำให้เราทำไมรู้ดวงตัวเองแล้วเอาไปวางแผนชัดๆจะได้ไม่เครียดนะครับ เพราะว่าทางราศีสิงห์เป็นคนที่ทำไมถ้าไม่ได้อะไรอย่างที่ตัวเองต้องการหรือว่ามุ่งมั่นแล้วทำไมเครียดมาก ตั้งใจมากอยากได้ต้องได้จะได้เขาเรียกว่าแต่ทำไมพอมันไม่ได้ทำไมผิดหวังนอยซึมไปเลยเพราะฉะนั้นนะครับจะต้องบอกนะเดือนนี้นะครับมีโอกาสดีๆ เกิดขึ้นได้นะครับหลังวันที่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้อะไรก็ตามขออย่างเดียวเลยนะครับทุกอย่างจะผ่านได้หมดคือ รอบคอบ ห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาด นะครับห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดเลยขอแค่นี้นะครับแล้วมาดูดวงตัวเองแบบลึกๆชัดๆกับอาจารย์สักครั้งหนึ่งเราจะทำให้ทุกคนนะครับรู้ว่าอ๋อเอ้ยจริงๆแล้วดวงเราเป็นยังไงข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดอะไรต่างๆนะครับจังหวะดวงตอนนี้นะครับอะไรเด่นอะไรทำได้อะไรต้องระวังอะไรต้องเบรกก่อนนะครับอาจารย์จะบอกให้ทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่าเห็นจากดวงของของเราจริงๆจากวันที่เดือนพศและเวลาเกิดนะครับแล้วมาคุยกันสดๆนะครับกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ